นิเกะขอต้อนรับสู่ event จำกัดเวลากับ event แรกของเกมที่มีชื่อว่า No Caller ID หรือก็คือไม่ระบุตัวตนผู้โทร โดยเรื่องราวนั้นจะเริ่มจากว่าทุกคนในอาร์คที่มีโทรศัพท์มือถือจะได้รับสัญญาณปริศนาทุกๆห้าทุ่มซึ่งมีใจความว่าทุกคนมารวมตัวที่แห่งนี้สวรรค์ รัฐบาลกลางของอาร์คสามารถระบุพิกัดได้ว่าสัญญาณนี้นั้นมาจากภายนอกของเขตอาร์คซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเพราะมนุษย์ทุกคนบนพื้นผิวโลกนั้นปัจจุบันได้ตายไปหมดแล้ว ผู้บังคับบัญชาแอนเดอร์เซนจึงขอให้เราพร้อมกับนิเกะทั้งสาม ราพีแอนิสและนีออนขึ้นไปสำรวจด้านบนเพื่อหาว่าใครส่งสัญญาณนี้มา ในระหว่างปฏิบัติการอยู่นั่นเอง ทีมสำรวจของผู้เล่นได้รับสัญญาณอีกครั้ง โดยคราวนี้มีข้อความเพิ่มเข้ามาว่าทุกคนมารวมตัวกันที่แห่งนี้สวรรค์ประเทศ แอนิสและลาพีคิดว่าบางทีอาจจะเป็นข้อความกระจายเสียงเรียกให้คนบนพื้นผิวมารวมตัวกัน ส่วนนีออนเชื่อว่าอาจจะมีถิ่นฐานของมนุษย์อยู่จริงๆ เพราะหากส่งข้อความกระจายเสียงได้ แปลว่าจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานในการกระจายเสียงพอสมควร แถมยังมีคำว่าประเทศต่อท้ายไว้อีกด้วย เมื่อออกเดินทางจนถึงค่ำ ราพีได้แนะนำให้พักค้างคืนบริเวณเทือกเขาแห่งหนึ่ง โดยแอนิสและนีออนจะขอตัวออกไปวางกับดักเตรียมเอาไว้เผื่อสำหรับพักค้างคืนในคืนนั้น ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสอยู่กับราพีสองต่อสอง เราได้คุยกับราพีถึงเรื่องความหวังว่าจะได้เจอผู้คนนอกอาร์ค ซึ่งแม้จะเป็นไปได้ยาก เพราะพวกแรปเจอร์บนพื้นผิวนั้นอันตรายและมนุษย์ไม่สามารถเอาชนะมันได้เลย แต่ราพีเองก็ยังแอบหวังไว้ในใจลึกๆ ว่าอาจจะมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ข้างบนพื้นผิวบ้างก็เป็นได้ ขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนนั่นเอง เราสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ ลาพีที่เฝ้ายามบอกให้เราอยู่นิ่งๆอย่าส่งเสียง เพราะว่ามีครอบครัวเสืออยู่ข้างหน้า โชคยังดีที่เหล่าเสือจากไปโดยไม่ได้ทำอันตรายใด ลาพีเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์เสือนับสิบรุมขย้ำนิเกะจนตายมาแล้ว หากว่าต้องเจอกับสถานการณ์นั้นจริงๆขึ้นมา เกรงว่าจะต้องยิงเตือนพวกเสือ และพวกแรปเจอร์ก็จะแห่กันมาเพราะเสียงที่ดังสนั่นจากปืน เมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้นไป ราพีก็บอกให้เราพักผ่อนต่อได้ แต่เพราะประสบการณ์การเจอเสือครั้งแรกในชีวิต จึงทำให้เราลืมตาตื่นสนิทและไม่สามารถหลับได้ในคืนนั้น ก็หมายความว่าเราและลาพีก็อยู่กันสองต่อสองทั้งคืน แล้วก็คาดว่าคงอยู่กับราพีสองต่อสองกันยันเช้า ซึ่งจะอยู่ทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ลองไปเดากันเอาเองนะ เช้าถัดมาเราแล้วก็ลาพีได้บอกให้แอนิสแล้วก็นีออนรู้ถึงเรื่องเสือเมื่อคืน ทั้งสองที่ได้ฟังเรื่องเสือจากราพีแล้วก็เรานั้น ก็เกิดอาการงอนขึ้นมาที่ไม่ยอมปลุกพวกเขามาดูเสือด้วย แล้วก็สั่งให้เราไปหาเสือมาใหม่เพราะว่าพวกเขาก็อยากดูบ้าง ลาพีก็เลยรีบตัดบทว่าให้ออกเดินทางกันเถอะเพราะว่าที่นี่ยังไม่ปลอดภัยนัก จากนั้นทีมของพวกเราไปถึงหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งไม่ไกลจากพิกัดสัญญาณมากนัก ที่หมู่บ้านมีสภาพเละเทะเพราะว่าพวกแรปเจอร์เคยบุกโจมตีที่นี่มาก่อน ลาพีเองก็พบเศษปลอกกระสุนก็เลยยิ่งทำให้เชื่อว่าที่นี่เคยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นจริง แต่ตัวเรากลับฉุกใจคิดขึ้นมาได้ว่าที่นี่นั้นกลับไม่มีแม้แต่ซากศพหรือว่ารอยเท้าของพวกแรปเจอร์หลงเหลืออยู่เลย ทั้งหมดจึงเริ่มสงสัยเข้าไปใหญ่ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะว่าพวกแรปเจอร์นั้นสนแต่การสังหารอย่างเดียวเท่านั้นไม่เคยมีการเคลื่อนย้ายศพอะไรใดๆเลย ระหว่างที่คุยกันอยู่นั่นเองก็มีพวกแรปเจอร์กลุ่มหนึ่งบุกโจมตีทีมของเรากระทันหัน ลาพีจึงบอกให้ทุกคนรีบเตรียมการปะทะจากพวกแรปเจอร์ที่บุกเข้ามา พอจัดการไปได้แล้วลาพีได้ชี้ไปยังอาคารใหญ่แห่งหนึ่งที่มีชั้นใต้ดินอยู่ด้วย ทุกๆคนจึงเข้าไปตรวจสอบชั้นใต้ดินด้วยกันเพราะด้วยขนาดที่ใหญ่จึงอาจมีเบาะแสบางอย่างหลงเหลือทิ้งเอาไว้ก็ได้ ภายในห้องใต้ดินนั้นมีทั้งซากกระดูกและก็กลิ่นที่เหม็นซึ่งคาดว่าอาจจะเคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่ นีออนสังเกตเห็นรูปบนกำแพงจำนวนหนึ่งที่ทั้งเก่าแล้วก็จางแต่ว่ามีรอยยิ้มที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ในนั้นนีออนอยากจะขอเก็บรูปเอาไว้สักใบเพราะว่ารอยยิ้มเหล่านี้นั้นคือโมเมนต์ของความสุขในช่วงก่อนที่จะเกิดการลุกรานจากพวกแรปเจอร์ แต่ว่าราพีได้เข้ามาห้ามไว้เพราะว่าถึงแม้จะเก็บไปสุดท้ายของทั้งหมดที่เก็บมาก็จะต้องตกเป็นของรัฐบาลกลางอยู่ดีนีออนก็เลยไม่ได้เก็บกลับมาเลยแม้แต่รูปเดียว จากนั้นลาพีก็ได้ปลดล็อกประตูห้องหนึ่งแล้วก็เข้าไปยังห้องนั้นแล้วก็ได้พบว่าห้องนี้มีกลิ่นเหม็นที่ค่อนข้างแรงผิดปกติ ลาพีตกใจมากเมื่อได้ทราบว่าต้นตอของกลิ่นคืออะไรจึงบอกให้ทุกคนรีบออกไปจากชั้นใต้ดินแห่งนี้ทันทีพร้อมกับส่งสายตาที่เศร้าสร้อยนิดหน่อยให้กับเรา โดยแอนนิสก็ได้ส่งซิกเป็นในว่าไม่ต้องถามอะไรมากแล้วรีบออกไปกันเถอะ ในขณะที่แวะอยู่ระหว่างทางนั่นเอง ทีมของเราก็ได้รับสัญญาณอีกครั้งโดยแอนนิสแอบบ่นเล็กๆว่าสัญญาณที่ได้รับเป็นประโยคเดิมอีกแล้วทั้งที่อยู่ใกล้พิกัดเข้าไปทุกทีแท้ๆ ทันใดนั้นเองปลายสายจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องพร้อมกับคนตะโกนขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยทุกคนที่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจมากเพราะคิดว่าบางทีอาจจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆก็ได้จึงรีบรุดหน้าไปโดยทันที ก่อนที่จะไปถึงพิกัดทุกอย่างมันก็สายเกินไปแล้วเพราะแม้ว่าจะเจอถิ่นฐานอยู่ตรงหน้าก็จริงแต่ก็ไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลยแอนนิสจึงคิดว่าพวกแรปเจอร์คงจะสร้างสัญญาณลวงนี้ขึ้นมาเพื่อล่อให้มนุษย์เข้ามาติดกับนั่นเองเพราะสำหรับมนุษย์ที่สูญเสียความหวังไปแล้วนั้นเมื่อได้ยินสัญญาณแบบนี้ก็คงจะต้องหลงเข้ามาด้วยความหวังว่าจะได้เริ่มชีวิตใหม่ที่นี่จริงๆสักทีแน่ๆ แอนนิสจึงขอให้กลับไปที่อาร์คพร้อมกับสีหน้าที่ผิดหวังเพราะทนเห็นอะไรแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วแต่ว่าราพียืนยันจะขอให้ไปต่อให้ถึงพิกัดเพื่อที่ว่าอย่างน้อยๆความพยายามของคนที่ตายไปแล้วนั้นจะได้ไม่ต้องสูญเปล่าลง เมื่อทุกคนไปถึงพิกัดก็ได้พบว่าความจริงแล้ว ที่นี่ก็คือสวนสนุก ทันใดนั้นเองก็มีข้อความส่งเข้ามา มารวมตัวกันเด็กๆ ที่นี่เป็นประเทศเล็กๆของเราเอง สวรรค์ที่ทุกคนมีความสุข แดนมหัศจรรย์แสนสุขสันต์ รถไฟเหาะที่เร็วที่สุดในโลก ล่องซุงที่สูงที่สุดในโลก เรือโจรสลัดที่ตื่นเต้นที่สุด โดยทั้งเสียงกรีดร้องและก็เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ แท้จริงแล้วมันก็คือเสียงตะโกนขณะกำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่นั่นเอง ลาพีและแอนิสที่มีสีหน้าผิดหวังอยู่เล็กๆเข้าใจได้ทันทีว่าสัญญาณทั้งหมดนี้นั้นจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่โฆษณาจากสวนสนุกก็เท่านั้น ก่อนที่ทุกคนจะกลับกันพร้อมด้วยความผิดหวังว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่สัญญาณโฆษณา นีออนแนะนำว่าไหนๆก็กลับแล้วอย่างน้อยๆก็อยากเห็นเราได้เล่นชิงช้าสวรรค์ก่อนกลับก็ยังดีเพราะมันเป็นเพียงเครื่องเดียวตอนนี้ที่ยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ หลังจากที่ตัวเราขึ้นมานั่งบนชิงช้าสวรรค์แล้วก็เลื่อนไปถึงจุดสูงสุดของชิงช้าแล้ว เราก็ได้เห็นพื้นผิวทิวทัศน์แผ่ไกลออกไปสุดลูกหูลูกตา ซึ่งต่างจากที่เคยเห็นภายในอาร์คมาก ขณะที่กำลังมองดูทิวทัศน์อยู่นั่นเองราวกับว่าทิวทัศน์เหล่านี้ก็กำลังถามกับตัวเราเช่นเดียวกัน ว่าจะเลือกใช้ชีวิตในที่มืดๆแคบๆไปอีกถึงเมื่อไหร่กัน แล้วภาพก็ตัดลงจบแล้วกับภารกิจ no caller id ไม่ระบุตัวตนผู้โทร